พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา 17:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานตากพืชผลทางการเกษตรตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพพลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลรายงาน นายเจรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางทิวาชีวินไกรสอนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรีพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1และพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีข้าราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและประชาชนในพื้นที่อำเภอเลาขวัญและพื้นที่ใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลแล้วทรงฟังกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการซึ่งเกิดจากปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศส่งผลให้ราษฎรขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยดำเนินโครงการ เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งจำนวน 15 โครงการ ในพื้นที่ 11 จังหวัดทั่วประเทศไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2564 ในการนี้ทรงกดปุ่มเพื่อส่งสัญญาณให้น้ำบาดาลจากบ่อจำนวน 8 บ่อไหลลงสู่ถังความจุ 4 ถังรวม 10,000 ลิตร สำหรับพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่แห้งแล้งโดยใช้น้ำบาดาลเป็นหลักแหล่งน้ำบาดาลที่พบเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่มีอายุกว่า 7,530 ปีสะอาดไม่พบจุลินทรีย์และสารปนเปื้อนมีคุณภาพเหมาะสมที่จะบริโภคได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ทั้งนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้พิจารณาพื้นที่เป้าหมายที่จำเป็นต้องเจาะบ่อบาดาลขนาดใหญ่และก่อสร้างระบบประปาบาดาลเพื่อส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรรวม 11 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครพนม ศรีสะเกษ ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และพัทลุง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริอาทิวิดิทัศน์น้ำบาดาลน้ำเพื่อชีวิตแห่งอนาคตแสดงความเป็นมาของโครงการและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จในทุกพื้นที่ราษฎรจะได้รับประโยชน์กว่า 143,000 คนประหยัดรายจ่ายได้กว่า 500 ล้านบาทต่อปี นิทรรศการวัฏจักรอุทกวิทยาของประเทศไทยแสดงการหมุนเวียนของน้ำบนโลกตามธรรมชาติได้แก่การเกิดน้ำจากฟ้าการซึมของน้ำลงดินการระเหยการคายน้ำของพืชและการเกิดน้ำท่ารวมถึงการกักเก็บของน้ำบาดาลกระบวนการเหล่านี้ประกอบกันเป็นวัฏจักรของอุทกวิทยา นิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 15 แห่ง โดยพื้นที่โครงการต้นแบบอำเภอเลาขวัญประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมานานหลายสิบปีประชาชนตำบลหนองฝ้ายต้องจ้างรถบรรทุกน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภคเสียค่าใช้จ่ายครัวเรือนละ 2,000 บาทดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาล 8 บ่อความลึกเฉลี่ย 200 เมตรถังเก็บน้ำความจุ 2,000 ลูกบาศก์เมตร 2 ถังและหอถังเหล็กเก็บน้ำชนิดรักษาแรงดันความจุ 300 ลูกบาศก์เมตร 2 ถังพร้อมระบบกระจายน้ำระยะทาง 5 กิโลเมตร 400 เมตรปัจจุบันส่งน้ำให้ท้องถิ่นและจังหวัดบริหารจัดการแล้ว นิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริแสดงการพัฒนาระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่การสำรวจพื้นที่วิเคราะห์คุณภาพน้ำและตรวจหาอายุน้ำบาดาล และนิทรรศการแบบจำลองทางกายภาพของชั้นน้ำบาดาลมี 4 ชั้นชาวบ้านจะเจาะใช้น้ำบาดาลชั้นที่ 1 ลึกไม่เกิน 50 เมตรซึ่งทางโครงการไม่ใช้น้ำในชั้นนี้เพื่อไม่แย่งน้ำจากบ่อเดิมของชาวบ้าน และงานอนุรักษ์และฟื้นฟูน้ำบาดาลแสดงการควบคุมการทรุดตัวของแผ่นดินในเขตวิกฤตการณ์น้ำบาดาลที่รัฐบาลออกมาตรการควบคุมกำกับดูแลการใช้น้ำบาดาลส่งผลให้การทรุดตัวของแผ่นดินลดลงและโครงการเติมน้ำใต้ดินเพื่อฟื้นฟูระบบน้ำและปริมาณน้ำใต้ดินช่วยให้ระดับน้ำบาดาลคืนสมดุลและยั่งยืนต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำหลักในการเพาะปลูกพื้นที่รวม 60 ไร่ปลูกพืชต่างๆเช่นดาวเรืองมันสำปะหลังหญ้าเนเปียเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับราษฎรนำไปปรับใช้ในพื้นที่ตนเองคาดว่าจะสร้างรายได้ประมาณ 64,000 บาทต่อไร่ต่อปี และทอดพระเนตรกระบือพระราชทานในโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยจังหวัดกาญจนบุรีได้รับพระราชทานเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 2 ตัวได้แก่สิริและมงคลเป็นกระบือเพศเมียเพื่อนำไปให้แก่กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาการกระบือไทยเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์กระบือไทยซึ่งต่อมาได้รับมอบกระบือพระราชทานเพิ่มอีก 11 ตัว จากนั้นทอดพระเนตรอาคารบ้านน้ำดื่มผลิตน้ำดื่มจากน้ำบาดาลให้บริการประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้แนวคิดจุดบริการน้ำดื่มฟรีมาจากตู้บริการน้ำดื่มฟรีที่ตราดโบโรสหราชอาณาจักร ในพื้นที่โครงการนี้ยังเป็นจุดบริการบ้านน้ำดื่มที่มีคุณสมบัติเป็นน้ำแร่ธรรมชาติสะอาดบริโภคได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานน้ำบาดาลเพื่อเป็นการบริโภคและมาตรฐานคุณภาพน้ำบริโภคโดยองค์การอนามัยโลก โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการดำเนินโครงการพื้นที่นี้สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งให้แก่ราษฎรซึ่งเดิมประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเป็นเวลานานและเป็นหนึ่งใน5อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่อำเภอเลาขวัญห้วยกระเจ้าบ่อพลอยหนองปรือและพนมทวนที่ได้ชื่อว่าเป็นอีสานภาคกลางเนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขาและเป็นพื้นที่เงาฝนไม่มีระบบชลประทานราษฎรในพื้นที่ต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภคเมื่อดำเนินการโครงการแล้วเสร็จครอบคลุมพื้นที่กว่า 300,000 ไร่จะได้ปริมาณน้ำรวม 2,300,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีราษฎรได้ประโยชน์กว่า 11,600 ครัวเรือน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานคร